สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็หวยออมสินนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกหก นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ สิบหก นะครับเรามาสรุปผลของวันที่ หนึ่ง กันก่อนนะครับหรือวันที่ ผลจะออกวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด นะครับก็คืองวดของวันที่ หนึ่ง เดือน แปด นะครับ เด่นสองตัวนะครับรัฐบาลไทยนะครับผมให้เด่นไปที่สองและก็สามนะครับฟันไปที่สองนะครับ ผลนะครับ สี่ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ก็เข้ามาที่สามตัวรองนะครับเข้าที่สามหลักหน่วยบนนะครับ เจาะสองตัวสามตัวนะครับถือว่าหลุดไปนะครับยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่ห้าหลักสิบบนนะครับแล้วก็หนึ่งหลักหน่วยล่างอ่าหลักหน่วยล่างหลักสิบล่างนะครับ มาสองตัวนะครับทั้งห้าและก็หนึ่งนะครับ และก็ อย่างที่ผมย้ำนะครับว่าเด่นสองตัวไม่ชนกับเด่นสามตัวนะครับ มาเป็นคู่สองตัวบนนะครับถึงแม้ในชุดเจาะสองตัวนะครับ สิบชุดหลักนะครับใน ในสูตรนะครับไม่มีนะครับที่ผมให้ระวังไว้ก็คือสอง ห้า สาม สอง ห้า สาม ห้านะครับสอง แปด สาม แปดแล้วก็ สอง หนึ่ง สาม หนึ่งนะครับ ก็ มาเป็นคู่สองตัวบนนะครับห้า สาม สาม ห้านะครับมาตัวกลับนะครับ ก็ถือว่าได้รูดนะครับ ได้รูดสามบนนะครับก็รับกันไปหนึ่งเด้งสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ หวยออมสินนะครับผมให้เด่นไปที่เก้าและก็ศูนย์นะครับฟันไปที่เก้านะครับผลนะครับหนึ่ง เก้า สอง สาม สี่นะครับ ในส่วนของเด่นสองตัวถือว่าหลุดไปนะครับ แต่ที่ผมให้ระวังเลขเพื่อนหามแล้วก็เลขพี่น้องนะครับมาเลขพี่น้องล่างนะครับสาม สี่นะครับ คือเลขพี่น้องนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่สองหลักหน่วยบนนะครับก็ ยังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับสำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับยังไงก็ ทิ้งไม่ได้นะครับก็ต้องเป็นตัว จับคู่นะครับของสูตรเด่น นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางของวันที่สิบหกนะครับก็หวังว่าแนวทางนะครับจะเดินต่อนะครับ ทั้งสองสูตรนะครับ ก็ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับก่อนอื่นต้องให้คำเตือนกันก่อนนะครับว่าแนวทางนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ และก็ฝากคำเตือนกัน นะครับ ทางช่องนะครับของในทางช่องเรานะครับไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับ สนับสนุนการ ให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เรามาเริ่มกันที่แนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ เด่นสองตัวนะครับ เด่นสองตัวนะครับ ผมคำนวณที่เจ็ด และก็แปดนะครับ สูตรฟันไปที่แปดนะครับ แล้วก็ให้ระวังเลขเบิ้ลหามนะครับ แล้วก็เลขพี่น้องนะครับ ตามสูตรคำนวณมีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับแนวทางวันที่สิบหกของรัฐบาลไทยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเลขเบิ้ลหามหรือเลขพี่น้องนะครับ ก็ให้ระวังกันไว้ด้วยนะครับ ชุดคู่เจ็ดนะครับ ก็จะได้ที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า นะครับ ชุดคู่แปดนะครับ จะได้ที่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหก แล้วก็ แปดเก้า นะครับ ชุดสามตัวนะครับ ห้าแปดศูนย์ หกแปดศูนย์ และก็ เก้าแปดห้า นะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ คำนวณได้ที่ หก เก้า และก็สองนะครับ ชุดสองตัวนะครับ สูตรฟันไปที่ แปดศูนย์ และก็ แปดห้า นะครับ ชุดคู่เจ็ดเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดห้า และก็ เจ็ดศูนย์ ชุดสามตัวนะครับ สูตรฟันไปที่ หกแปดศูนย์ สำหรับเด่นสองตัวนะครับ เจ็ด และก็แปดนะครับ ในแนวทางวันที่สิบหกนะครับ ไม่ชนกระเด่นสามตัวนะครับ ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับแนวทางของวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ดนะครับ หรืองวดวันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับ ก็ ถ้าไม่ชนกันนะครับ ยังไงให้เพื่อนๆระวังนะครับ อาจจะมาเป็นคู่สองตัวนะครับ อาจจะมาเป็น เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดสอง นะครับ หรือ แปดหก แปดเก้า แปดสอง นะครับ สำหรับ เจ็ดหก นะครับ ในชุดสองตัวมีนะครับ เจ็ดเก้า ก็มีนะครับ เจ็ดสอง ไม่มีนะครับ แต่ว่าให้เพื่อนๆระวังไว้ด้วยนะครับ อาจจะมาเป็นคู่ เจ็ดสอง ก็ได้ เจ็ดสอง แปดสอง นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็นำไปใช้ได้นะครับ สำหรับเด่น เจ็ด และก็แปด นะครับ ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวของผมเองนะครับ ชอบไปที่แปดนะครับ ตามสูตรฟันไว้ให้นะครับ แต่ก็ยังย้ำเช่นเดิมนะครับ ว่าเด่นสองตัวมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับ เน้นวิ่งรูดแปดรองเจ็ดนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับ ส่วนตัวผมชอบไปที่ แปดศูนย์ และก็ แปดห้า นะครับ แต่ส่วนตัวจะชอบไปที่ แปดศูนย์ มากเป็นพิเศษนะครับ อาจจะ มากกว่า แปดห้า นะครับ แล้วก็ จริงๆก็ชอบ เจ็ดศูนย์ ด้วยนะครับ ก็ให้เน้นไปที่สามชุดแล้วกันนะครับ แต่หลักๆให้เน้นไปที่ แปดศูนย์ นะครับ เป็นพิเศษนะครับ สำหรับอันนี้เป็นผมวิเคราะห์ตามสูตรคำนวณที่ผมมีนะครับ คิดว่าศูนย์ตัวประกบน่าจะมีนะครับสำหรับแนวทางของวันที่สิบหกนะครับ แต่ในสี่ชุดหลักนะครับต้องย้ำเช่นเดิมนะครับ ไม่ว่าจะทุกๆแนวทางนะครับ ให้เน้นไปที่สี่ชุดหลักไปไว้ก่อนนะครับ แล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบชุดไหนเป็นพิเศษนะครับ ค่อยมาเน้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกติดตามทางช่องเราอยู่เสมอนะครับ จะทราบดีนะครับ ก็ในส่วนของชุดเจาะสองตัวนะครับ เน้นไปที่แปดศูนย์นะครับ รองแปดห้า แปด แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับ แล้วก็รองไปที่เจ็ดห้านะครับ ชุดสามตัวนะครับ ผมชอบตามสูตรฟันเช่นเดียวกันนะครับ หกแปดศูนย์ ชุดนี้จะชอบอ มากเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนๆรองชุดนี้ไว้ด้วยนะครับ เก้าแปดห้า นะครับ เป็นชุดรองสำหรับชุดสามตัวนะครับ สำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ส่วนตัวนะครับชอบไปที่หก แล้วก็รองเก้านะครับ ก็ย้ำเช่นเดิมนะครับเด่นสามตัวมีโอกาสมาได้ทั้งสามตัวนะครับถ้าเพื่อนๆแต่ส่วนตัวในหลายๆสูตรนะครับจะชี้ไปที่หก และก็รองไปที่เก้านะครับ ก็ย้ำกันอีกรอบนะครับสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับเน้นวิ่งรูดแปดรองเจ็ดนะครับแล้วก็ เน้นไปที่แปดศูนย์นะครับเจาะสองตัวนะครับรองแปดห้า เจ็ดศูนย์และก็รองไปที่เจ็ดห้านะครับ ชุดสามตัวนะครับเน้นไปที่หกแปดศูนย์และก็รองไปที่เก้าแปดห้านะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับเน้นไปที่เก้าเน้นไปที่หกรองเก้านะครับ และก็ ในส่วนของ สองตัวบนนะครับที่ผมได้ให้ ลง แบ่งปันสูตรคำนวณนะครับหลักสิบบนแล้วก็หลักหน่วยบนไว้นะครับ ก็สำหรับใน เพื่อนๆที่อยู่ ติดตามช่องหลักนะครับเขยสุพรรณพารวยหกสามเก้าอยู่แล้วนะครับ ผมลงคลิปไว้ให้แล้วนะครับ แต่ในส่วนของเพื่อนๆที่ติดตามช่องสำรองนะครับเขยสุพรรณพารวยเก้าเก้าเก้านะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเข้าไปรับชม สูตรคำนวณนะครับการ การแบ่งปันสูตรนะครับวิธีคำนวณนะครับหลักสิบบนแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปรับชมที่ช่องหลักนะครับเขยสุพรรณพารวยหกสามเก้าได้เลยนะครับ ก็ผมได้ลงให้แล้วนะครับน่าจะสองวันที่แล้วนะครับทั้งสองสูตรนะครับ และก็ในส่วน ที่ผมตัดไว้ให้แล้วนะครับยังไงในส่วนของสองตัวบนนะครับของ รัฐบาลไทยนะครับจะเป็นชุดตรงนะครับที่ผมตัด จาก หลักสิบนะครับจะมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับแล้วก็หลักหน่วยจะมีเจ็ดตัวนะครับ ก็ผมนำมาตัดนะครับจากเลขดับที่ผมมีนะครับ ลองนำมาตัดให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็หลักสิบบนนะครับจะเหลือแค่ห้ากับเก้านะครับหลักหน่วยบนนะครับจะเหลือแค่ห้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับ คู่สองตัวบนตรงๆนะครับจะเหลือแค่สองชุดนะครับ หลังจากที่ตัดเลขดับแล้วนะครับจะเหลือห้าห้าแล้วก็เก้าห้านะครับ ยังไงเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ต้องย้ำว่าเป็นสองตัวตรงนะครับถ้าเพื่อนๆจะกลับนะครับก็ แล้วแต่เพื่อนๆสมาชิกนะครับแต่ตามสูตรนะครับต้องย้ำนะครับห้าห้าก็เป็นเลขเบิ้ลอยู่แล้วนะครับ ในกรณีเก้าห้านะครับจะกลับเป็นห้าเก้าด้วยก็ได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบ ในส่วนของสองตัวบนตรงๆนะครับผมเพิ่งนำมาแบ่งปันนะครับใน งวดวันที่สิบหก เป็นงวดแรกนะครับก็ หวังว่านะครับสูตรดับจะอยู่ทั้ง ทั้งหมดนะครับยังไงเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับห้าห้าแล้วก็เก้าห้านะครับ เรามาต่อกันที่แนวทางของหวยออมสินนะครับ เด่นสองตัวนะครับผมคำนวณที่หกและก็เจ็ดนะครับ สูตรฟันไปที่เจ็ดนะครับสำหรับหวยออมสินนะครับ ชุดคู่หกนะครับจะได้ที่หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกหก แล้วก็หกเก้านะครับ ชุดคู่เจ็ดนะครับจะได้ที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดเก้านะครับ ชุดสามตัวนะครับได้ที่เจ็ดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ และก็หนึ่งเจ็ดหกนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ สำหรับหวยออมสินนะครับ คำนวณในที่หก เก้า และก็สองนะครับ ชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวสูตรฟันไปที่ เจ็ดศูนย์ และก็เจ็ดหกนะครับ ชุดคู่หกเช่นเดียวกันนะครับ หกหกและก็หกศูนย์นะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับสูตรฟันไปที่แปดเจ็ดศูนย์ สำหรับเด่นสองตัวนะครับหกและก็เจ็ดนะครับ เด่นสองตัวนะครับหกกับเจ็ดนะครับมาชนกับเด่นสามตัวนะครับ มาชนกันที่หกนะครับ ตัวชนนะครับชนไปที่ตัวรองนะครับไม่ชนกับตัวเน้นตัวฟันนะครับตัว ที่สูตรฟันไว้ให้คือเจ็ดนะครับ ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับก็ระหว่างเจ็ดกับ หกกับเจ็ดนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับเปอร์เซ็นต์ก็คิดเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ก็ ยังไงเพื่อนๆระวังไว้ทั้งสองตัวแล้วกันนะครับสำหรับหวยออมสินนะครับ สำหรับส่วนตัวนะครับส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมชอบไปที่เจ็ดนะครับสำหรับ หวยออมสินนะครับถึงแม้หกจะชนนะครับ แต่เจ็ดนะครับในหลายๆสูตรนะครับชนไปที่เจ็ดหลายสูตรนะครับสำหรับ สูตรเด่นสองตัวในหลายๆสูตรสูตรย่อยที่ผมมีนะครับ แต่ก็ยังย้ำเช่นเดิมว่ามีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับหรืออาจจะมาทั้งหกและก็เจ็ดนะครับ ก็ในส่วนของเด่นสองตัวนะครับเน้นวิ่งรูดเจ็ดนะครับแล้วก็รองหกนะครับ เจาะสองตัวนะครับ เจาะสองตัวผมชอบไปที่เจ็ดศูนย์ และก็เจ็ดหกนะครับสองชุดนี้จะชอบมากเป็นพิเศษนะครับ ในหลายสูตรย่อยชี้ไปที่สองชุดนี้นะครับ และก็ให้เพื่อนๆรองชุดนี้ไว้ด้วยนะครับหกศูนย์นะครับ จริงๆให้เน้นไปที่สามชุดนะครับแต่หลักๆนะครับส่วนตัวผมชอบไปที่เจ็ดศูนย์มากที่สุดนะครับรองมาที่เจ็ดหก และก็รองมาที่หกศูนย์และก็เลขเบิ้ลหกหกนะครับ ชุดสามตัวนะครับผมชอบไปที่แปดเจ็ดศูนย์นะครับ ชุดนี้นะครับ และก็ให้รองไว้ที่หนึ่งเจ็ดหกนะครับ สำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับก็ชอบตามสูตร ที่ชนนะครับกับเด่นสองตัวนะครับ และก็ให้รองไปที่เก้านะครับ ก็สำหรับแนวทางของหวยออมสินนะครับก็เน้นวิ่งรูดเจ็ดรองหกนะครับเน้นไปที่สองตัวนะครับเจาะสองตัวนะครับ เน้นไปที่เจ็ดศูนย์รองเจ็ดหกนะครับ และก็รองไปที่หกศูนย์ หกหก ชุดสามตัวเน้นไปที่แปดเจ็ดศูนย์และก็ รองไปที่หนึ่งเจ็ดหกนะครับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับเน้นไปที่หกรองเก้านะครับ ก็หวังว่าแนวทางทั้งสองสูตรนะครับจะเดินต่อทั้ง รัฐบาลไทยแล้วก็หวยออมสินนะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับ สูตรหลักสิบบนนะครับแล้วก็หลักหน่วยบนของ หวยรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในช่องหลักนะครับเขยสุพรรณพารวยหกสามเก้านะครับก็ผมลงไว้ให้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่อยู่ช่องสำรองนะครับ ติดตามช่องสำรองอยู่นะครับผมไม่ได้ลงไว้ให้นะครับในช่องสำรองยังไงเพื่อนๆ เข้าไป รับชมในช่องหลักเขยสุพรรณพารวยหกสามเก้าได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแนวทางทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็หวยออมสินนะครับผมก็สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับตั้งแต่ ต้นคลิปนะครับจนจบคลิปนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ทางช่องเราไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้นะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ ผมจะได้พยายามลงสูตรคำนวณนะครับ แบ่งปันสูตรให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ยังไง อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมแบ่งปันสูตรน่าจะ ได้ อี พี ที่ห้าแล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี ที่หก เดี๋ยวผมจะ ดูอีกครั้งนะครับ ว่าผมจะลงสูตรไหนให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ปังๆเฮงๆรวยๆกับแนวทางของรัฐบาลไทย และก็หวยออมสินประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกหก กันทุกคนเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ